สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้น้องมิลารถมือสองคนเชียงใหม่ปิกมาแล้วเจ้า ก่อนที่เราจะพาทุกคนไปอัปเดตนะคะ ว่าตอนนี้ เราเนี่ยเหลือรถคันไหนบ้างขออนุญาตก่อนที่จะพาทุกคนไปชมรถเช็คเสียงก่อน <laughs> น้องมิ้นขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ช่วงนี้ฝนเริ่มหยุดตกแล้วนะคะเนาะก็อากาศดีขึ้น เริ่มมีแดดนะคะเราอยากจะมาไลฟ์สดให้ทุกคนไปชมรถพร้อมๆกันนะคะอ่ะเดี๋ยวก่อน โอเค เสียงมาแล้วนะคะเนาะอ่าโอเค เริ่มมาแล้วเสียงมาแล้วนะ อัปเดตก่อนย้ายร้านวันนี้นะคะ น้องมินจะพาทุกคนไปอัปเดตก่อนว่ารถเรามีรถอะไรบ้างที่เหลืออยู่ไม่ติดจองย้ำว่าที่จะบอกนี้คืออันที่ไม่ติดจองนะคะ อันที่ติดจองจะไม่พูดถึงเนาะเพราะอย่างที่บอกคือร้านของเรา เวลาถ้าเกิดว่าลูกค้าจองมาแล้วเสร็จปุ๊บ เราก็จะเก็บรถไว้ให้ลูกค้าเลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อได้ค่ะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น กรุงเทพมหานครนะ ค่าส่งรถอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ภาคอีสานอยู่ที่ หกพัน บาทนะคะ แล้วก็ถ้าภาคใต้ก็อยู่ที่ หกพัน บาทเช่นกัน แต่ช่วงนี้เพื่อตอบสนองนโยบายเที่ยวด้วยกันนะ ลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็ได้ค่ะ ถ้ามาซื้อรถที่เรานะคะ น้องมิ้นมีโปรโมชั่นให้ก็คือหนึ่ง ที่พักฟรีหนึ่งคืนนะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็สองพาไปเที่ยวแบบ one day trip พาไปไหว้พระในเมืองนะคะเนาะถือว่าที่เราเจอกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ว่าเราตั้งใจที่จะมาเจอกันแล้วกันนะถือว่าวันนี้ถ้ามาซื้อที่นี่ก็ได้ร่วมบุญกันเดี๋ยวจะพาลูกค้าไปทำบุญนะคะในเมืองนะคะ แล้วก็เจิมรถนะคะ เพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ จะ สิริมงคลนะคะ ก่อนเดินทางกลับนะคะ สวัสดีเจ้าปิสุวิดาเจ้าสวัสดีเจ้าน้องมิ้นมาแล้ว สวัสดีเจ้าเนาะเดี๋ยววันนี้น้องมิ้นจะอัปเดตให้ฟังนะเจ้าว่ารถมีกันไหนพ่องนะเจ้าเนาะ อันไหนที่ไม่ติดจองนะคะเนาะ แล้วลูกค้าหลายๆคนที่สอบถามมาว่าน้องมิ้นจะย้ายไปเมื่อใด ประมาณวันที่หนึ่งถึงที่สองเดือนหน้านะคะ เราก็จะเริ่มขนรถกันแล้ว อาจจะไม่ค่อยมีเวลามาไลฟ์สดพูดคุยกับทุกคนเนาะเพราะว่า เลิกเนี่ยเราจะต้องย้ายไปแล้วภายในวันที่เจ็ดของเดือนหน้านะ ไม่งั้นเขาจะปรับน้องมิ้นนะคะอาจจะโดนปรับแล้วมาได้มาได้จะโดนปรับนะคะเนาะเราต้องไปย้ายไปเต็นท์ใหม่ แล้วก็ทุกคนก็สามารถไปเที่ยวหาที่ใหม่ได้เพราะว่าเต็นท์ใหม่ตรงนี้เนี่ย บอกเลยว่าจะอยู่ฮั่นและแบบย้ายไปไหนแล้ว คือจะเป็นบุญธิดาคอมเพล็กซ์นะคะตึงจะอยู่ฮั่นตึงมาย้ายไปไหนเพราะว่าเป็นของเราแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ออฟฟิศเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าหลังคาข้างนอกเนี่ยกำลังจะเริ่มเริ่มทยอยมา ช่วงนี้ฝนตกเยอะก็เลยยังขึ้นคงอะไรไม่ได้มากนะคะเนาะก็รอฮื้อแล้วแล้วฝนต้นหนาวเนี่ย ทุกคนก็จะได้เห็นร้านใหม่ที่เต็มรูปแบบของน้องมิ้นนะคะเนาะอย่าลืมนะ สงสัยจะไม่ได้ฟ้อนนะคะ อย่าลืมเข้ามาดูแล้วนะคะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนด้วยถ้าเกิดว่าเพื่อนมาซื้อนะ คนแชร์รับไปเลย สองพัน บาทนะคะ หรือว่าถ้ารักเพื่อนนะ อ่าเปิ้ลมาพอเนาะเอาไปเลย สองพัน บาทเป็นเขาเรียกว่าเป็นส่วนลดให้เพื่อนก็ได้นะคะเนาะ ก็ถ้าอยากได้รถไว้ใจสักกันหนึ่งก็อย่าลืมนึกถึงรถมือสองคนเชียงใหม่นะคะเนาะเดี๋ยวพาทุกคนไปชมก่อนว่ารถตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะเนาะอยากเห็นคันไหนคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวตากล้องจะอ่านให้น้องมิ้นฟังนะคะเนาะอ่าแจ๊สนะยังไม่ติดจองแต่ Mazda สองติดจองไปแล้วหนึ่งคิวนะคะถ้าอยากได้คันนี้ลูกค้าจะต้องต่อคิวนะเป็นรายต่อไปนะคะ มีอีกคันหนึ่งที่เพิ่งมาใหม่ล่าสุดและยังไม่ได้ลงเป็นคลิปเปิดตัวก็คือ Toyota Vios นะคะตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอส นะเกียร์ออโต้ ฮะ อ่าปี สองพันสิบสี่ ราคาอยู่ที่ประมาณ
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้า
สามเจ็ดเก้า นะคะอยากได้รุ่นที่เป็นแบบยอดนิยมตลอดกาล ยอดฮิตในดวงใจของทุกคน Toyota Vios คันนี้นะคะสามเจ็ดเก้า นะคะเนาะอันนี้ Ford Fiesta คันนี้ติดจองแล้วนะคะลูกค้ามาจากจังหวัดอะไรนะ
อ่าอะไร
ลูกค้าอยู่
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อยู่อีสานหรือเปล่า
ใช่ใช่
อยู่ภาคอีสานนะคะอยู่ขอนแก่นนะคันนี้จองไปแล้วนะคะเนาะติดจองอยู่เดี๋ยวลูกค้าจะมาซื้อเงินสดน้องมิ้นนะเดี๋ยววันอาทิตย์ลูกค้าจะเดินทางมานะคะ Mazda สองคันนี้หลุดจองนะคะสามเก้าเก้า Sky Active ปี หกสองปีที่แล้วดิเออใช่ปีที่แล้วนะคะหกสองรถปีสองพันสิบเก้านะคะสำหรับคันนี้เนาะ Mazda สอง Sky Active สามเก้าเก้า นะตัวนี้เป็นตัวรองท็อปเลยถ้าลูกค้าอยากได้ Mazda ไว้ใช้สักคันหนึ่ง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี น้องมิ้นแนะนำคันนี้นะคะ อ่ามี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 ไลน์แอดมีไลน์นะลูกค้าถามว่าอ่าน้องมิ้นมีมีล่าไหม มีล่ามามีแล้วนะเจ้ามันเก่าล้ำไปนะคะแนะนำลูกค้าเพิ่มเงินแล้วดาวเป็นพวกใหม่ๆดีกว่านะคะมิล่าจะค่อนข้างที่จะสมัยเมื่อน้อยเหรอ แต่ฮัสุมิล่าอย่างเงี้ยหรือว่าแบบ Mazda Family อ่ะโอ้ สมัยข้าเจ้ายังน้อยนะคะยุคเก้าสิบเกิดโต ประเดี๋ยวนี้จะไปใจเจ้าคือรถอ่ะมันไม่เหมือนคนนะคะคนเนี่ยยิ่งโตยิ่งแซบยิ่งโตยิ่งแบบว่ามีความรู้เออแต่รถยิ่งเก่านี่คือยิ่งแล้วนะเจ้าไม่แนะนำให้ลูกค้าใช้นะคะมันเก่าเกินไปนะถ้าอยากได้พวกมิราหรือว่าไดฮัตสุแนะนำเป็นพวกนี้ดีกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกมิซูบิชิมิราและก็แอททาเป็นอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันนะคะต้องบอกก่อนถ้าลูกค้าใครได้รถที่ใจในเวียงหรือว่าขับรถอยู่เฉพาะในเมืองระหว่างที่บ้านที่ทำงานไลฟ์สไตล์คือย่างการเข้าบ้านไปเอาห้างน้ำนิดๆหน่อยแต่อยู่ในเวียงย้ำว่าต้องอยู่ในเมืองนะคะถ้าอยู่ต่างจังหวัดทางไกลให้ลูกค้าเลือก หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปเพราะว่ารถที่เครื่องยนต์ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีเนาะรถก็จะใหญ่กว่าเวลาขับรถสวนกับรถใหญ่ๆรถบรรทุกเนี่ยรถจะไม่ปลิวแต่พวกนี้อาจมีสิทธิ์ปลิวได้ถ้าลูกค้าขับเร็วๆนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเดินทางแต่เขาถูกออกแบบมาเพื่อใช้ทดแทนมอเตอร์ไซค์นะ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่ะพวกนี้เนาะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ห้าถึงแปดสิบ แรงม้านะ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะคะ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร หรือว่าถ้าเกิดอยากได้ประหยัดประหยัดนี่เลย มิราจเกียร์ธรรมดา โอ้เอาสักบอกได้เจ้าสี่เจ้าห้ากิโลลิตรก็ได้ เพราะว่าตัวนี้นะคะเป็นมิราจ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือว่า สองพันสิบสอง นะคะเนาะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ น้องมิ้นมีอยู่สองคันนะ สีดำทั้งคู่เลยนะ คันนึงเป็นเกียร์ธรรมดา คันนึงเป็นเกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดา อ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อย อันนี้ธรรมดา ใช่ ด้านขวามือของน้องมิ้นเป็นเกียร์ธรรมดา ด้านซ้ายมือของน้องมิ้นเป็นเกียร์ออโต้ ถ้าอยู่ในจออาจจะสลับข้างกันนิดหน่อยนะคะเนาะ ถ้าตัวออโต้จะเพิ่มออปชันตรงที่ว่าจะมี Immobilizer Key Push Start นะคะ ประหยัดน้ำมันมาก ปกติเนี่ย ขี่ไปกาดแอลแต่เนี่ย เติมน้ำมัน สามร้อย เกินเกิ่งถังนะเจ้าเนาะ นี่ให้ดูข้างในนะ นะคะ นะ เติมน้ำมัน สามร้อย บาทได้มากกว่าครึ่งถังนะคะ เติมเต็มถังมาเกิน แปดร้อย นะคะ ใจได้เป็น สองสาม ติดปุ้นถ้าเดินทาง เดินทางปะไก่บอกบ้านไปที่ยาการประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อวันนะคะ ตัวเนี้ยก็ใช้น้ำมันประมาณวันละหนึ่งลิตร เออ ประหยัดมาก ส่วนคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ หนึ่งเก้าสอง ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นค่างวดเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะสำหรับคันนี้เนาะ ข้างๆนี้นะคะ Mitsubishi Attrage ตัวนี้นะคะ เกาะราคานะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ จะได้ปีใหม่มาแหมหน่อย แล้วก็รูปทรงคันคันนี้จะเป็นทรงแบบเขาเรียกว่าทรงซีดานนะคะเนาะ ทรงซีดานมีด้านหลัง ก็เป็นรถปี หกสิบ เจ้ารถประมาณ สองสาม ปี ปีนี้ก็ปีที่สามเนาะ ปี หกสิบ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้อีกแบรนด์หนึ่งที่แบบรูปทรงคล้ายมินิ นี่เลย Suzuki Swift Xi นะคะเนาะ ตัวนี้นะ Suzuki Swift Xi อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นพิเศษนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า เขามีพวงมาลัยที่เป็น multifunction และมี paddle shift ซึ่งถ้าเปรียบเทียบเมื่อกี้เราไปดูมิราจเนาะ พวงมาลัยมิราจจะเดิมๆเหมียงก็เน้น eco car แต่ตัวนี้จะเป็นแบบพวงมาลัย multifunction นะคะ ถ้าชอบแบบสเปคที่แบบมีออปชันเพิ่มเติมนะ น้องมิ้นแนะนำเลยตัวนี้นะคะ เบาะเป็นเบาะหนังผสมเบาะผ้านะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ พวงมาลัย multifunction พร้อมนี่เลย paddle shift นะคะ เจ้าของเดิมได้มูเตมาให้แล้วนิดหน่อยที่พวงมาลัยนะคะเนาะ คันนี้ไม่มีประวัติการชนหนักเลยนะคะ แล้วก็ push start นะเจ้าตัวนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบเครื่องพันสองมาดูเครื่องพันห้าอยู่ตรงนี้นะคะ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส วี คันนี้หลุดจองนะคะ ราคาลดลงมาไหม
ได้เลยสามหกเก้าอยู่
ราคาคันนี้เหลือ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเนาะ อ่า ตัวนี้เป็นซูซูซูกิ ซูซูกิเมื่อกี้แล้วสิ อันนี้คือ Honda นะคะ ต้องบอกเลยถ้าลูกค้าอยากได้รถที่ ราคาบัตตก ขี่ไปเตอร์สี่ห้าปีนะราคาจะแข็งอยู่ประมาณนี้ ขายต่อตึงปูตืนเลือก Honda หรือ Toyota นะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะอยู่กับเขานานๆเอาสักประมาณถ้าปกติคนเราจะเปลี่ยนรถอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก ปีเนาะอยากใช้สักสิบปีแล้วค่อยเปลี่ยนเพราะว่าอ่ะผ่อนเสี่ยงหนี้เสี่ยงแล้วก็ยังใจต่อได้ก็ให้ลูกค้าแนะนำเป็นแบรนด์รองๆนะคะอย่างพวกเนี้ย นิสสันเซลฟี่เนี่ย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีราคาถูกถูกกว่าพวกแบรนด์หลักๆแล้วก็ได้รถที่คันใหญ่กว่านะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัวนิสสันเซลฟี่คันนี้ใช่ไหมใช่เออ แล้วก็ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันนะคะเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย แต่อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรถ้าเกิดขับในเมืองถ้าเกิดว่าอยากได้รถไซส์กลางที่ประหยัดน้องมินก็แนะนำนิสสันเซลฟี่นะคะหรือ ถ้าเอาแบรนด์หลักๆก็จะมีตรงนู้นอีกคันหนึ่งเป็น Toyota Altis นะคะตัวนี้เนาะลดราคาลงมาเหลือ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทอย่าลืมนะคะดูแล้วก็อย่าดูคนเดียวเนาะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนด้วยเพราะเกิดว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนมาซื้อคนแชร์ก็รับไปเลย สองพัน บาทนะอ่ะไหนๆบอกคนอื่นแชร์ตัวเองก็ต้องแชร์ก่อนนิดนึงนะคะ อ่าเดี๋ยวก่อนแคปก่อน นะอยากได้คันไหนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมินได้เลยนะคะอันนี้เนาะ Toyota Altis ซี เอ็น จี โรงงาน สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับโซนนี้รถเก๋งรถเก๋งเล็กยังเหลืออยู่รถเก๋งกลางก็เริ่มทยอยทยอยออกไปละเหลือไม่กี่ตัวนะคะรถเก๋งกลางอีกคันนึงคันนี้ค่ะ เอ็ม จี หก นะคะเหลือแค่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใช่ไหม เอ็ม จี หก เอ็ม จี ห้า ก็ขายเงินสดไปแล้วนะคะ เอ็ม จี ตอนนี้จะเหลือ เอ็ม จี หก กับ เอ็ม จี เอ็ม จี จี เอส สีน้ำตาลนะแล้วก็รถเก๋งใหญ่นะคะโซนตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะขายไปนักละ นะคะแล้วก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ไม่กี่คันเพราะว่าอย่างที่บอกบนบนเจ้าตี้ไว้ถ้าเหลือต่ำกว่าสิบจะลำแก้บนแต่ตอนนี้นับอยู่ยังสี่สิบยังไม่ได้ลำนะอย่าลืมนะคะช่วยกันแชร์นะจะได้เห็นน้องมิ้นลำตัวนี้นะคะ Toyota Camry ลดราคาเหลือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถ้าอยากให้ลดมากกว่านี้สามารถแชทมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะคะลูกค้าอยากซื้อสดมีส่วนลดให้เพิ่มอีกนะคะถ้าบอกว่าดูมาจากในไลฟ์สดนะหรือว่าดูมาจากใน YouTube นะคะหรือว่า Facebook นะคะก็น้องมิ้นลดราคาให้อีกนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากได้เป็นพวกเบนซ์นะ อาวุโสโอเคอยู่บ้านแค่ได้รถไปวัดไปวาไปแอล สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสเปค และก็ความหรูหราข้างในยังคงคุณค่าเหมือนเดิมแต่มูลค่าของตัวรถลดลงมาแล้วนะคะดาวที่คุณสามารถเอื้อมถึงได้ในราคาแค่ สี่แสน จริงๆ ถ้าซื้อเงินสดเดี๋ยวลดให้อีกนะกำเงินมาเลยค่ะสี่แสนแล้วก็ซื้อเบนซ์ไปขับ อยู่บ้านขี่ไปวัดอ่ะก็ไม่มีอะไรหรอกก็ขี่ไปวัด แล้วก็ขี่ไปแบบช้อปปิ้งแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือสไตล์จริงๆ มีลูกค้าคนนึงนะคะของน้องมิ้น คุณป้ารัชากรอยู่กรุงเทพดูไลฟ์สดมาแล้วก็แชทมาหาน้องมิ้นป้าอยากได้รถเบนซ์นะคะ ก็ตอนนี้ก็ส่งไปกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถซื้อได้นะคะเบนซ์ราคาเบาๆเนี่ย สามเก้าเก้าอันนี้เท่าไหร่เองอะสี่แสนนิดๆเออสี่สี่ห้าเก้าเองนะคะ
สี่ห้าเก้า
อี สองร้อยนะคะ ดูภูมิฐานสไตล์ผู้ใหญ่นะ เนี่ย คือจะจ่ายขี่ไปวัด หรือว่าขี่ไปแบบไปเที่ยวบ้านเพื่อนอ่ะ หรือไปเที่ยวกับเพื่อน รู้ไหมคะว่าสเปคข้างในอ่ะแอร์แบ็กมี แปด ลูก สิบ ลูกอ่ะ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เหมือนคฤหาสน์เคลื่อนที่ ถึงมันจะเป็นคฤหาสน์มือสอง แต่คุณค่าความความปลอดภัยของมันยังอยู่
คฤหาสน์ก็คือคฤหาสน์
ครบ มันคือคฤหาสน์เคลื่อนที่ จริงๆ นะ พวกนี้นะคะ มันคือคฤหาสน์เคลื่อนที่ นี่อย่างน้องมิ้นถึงเปรียบมันเป็นบ้านหรูหราหรือว่าเป็นคฤหาสน์เคลื่อนที่ อ่ะให้ดูนะ ข้างในนะถ้าเปรียบเทียบวัสดุที่นำมาทำรถกับพวกยี่ห้อธรรมดาทั่วไปตัวนี้นะวัสดุจะดีกว่าค่อนข้างเยอะ ดูแค่ขอบตรงนี้นะคะ เนี่ยเป็นแบบเหนียวมากแล้วเป็นแบบมันไม่ใช่หนังดำๆอ่ะ ถ้าเปิดเป็นพวกรถถูกๆเนาะ อุ้ยรถถูกๆอ่ะ รถแบรนด์ทั่วไป มันก็จะเป็นแค่หนังดำๆ อันนี้เป็นผ้าที่ อันนี้ก็หลายปีแล้วนะ
มันเก็บเสียงดีอะ
เออ ดึงยังไม่ออกอะดู ถ้าดึงใช้แรงขนาดไหนอะสังเกตเส้นเอ็นนะคะเนี่ยเอ็นขึ้นหมดละนะ เดิมจากโรงงานแล้ววัสดุที่นำมาใช้ดีกว่าเห็นไหม เนี่ยดู
ที่สโนไวท์บอกว่าขี่ไปแอวสาว
ขี่ไปแอลสาวไอ้ได้แน่ๆ บอกเลย คือ <laughs> จวนน้องไปแอลบ้านไอ้บอกนะขึ้นรถเบนซ์ไอ้ไปเลย มันตึงมีคนไปนะคะ <laughs> ตอนเล่นนะ นะดูดูวัสดุที่เขานำมาทำนะคะ ค่อนข้างที่จะดีนะ เนี่ย อายุหลายปีแล้วแต่ก็ยังเนี่ยหนานะคะเนาะ พวกรถยุโรปจะทำดีนะ โดยทำดีโดยโดยสมัยก่อนเนี่ย จริงๆ เบนซ์ในยุคก่อนๆทำดีกว่าเบนซ์ในยุคปัจจุบันเยอะมากนะคะ ไม่เชื่อลองไปดูได้ พวกเบนซ์ในยุคปัจจุบันไม่ใช่ไม่ดีนะ ดีแต่เขาลดต้นทุน ในยุคก่อนๆพวกนี้ออกมา สามสี่ ล้านนะคะ เขาใส่ออปชั่นมาเต็มมาก แล้วแต่ละอย่างที่เอาใส่เข้าไปในรถเขาคิดมาอย่างดี เนี่ยนี่คันหนึ่งนะ อี สามร้อย นะคะ ตัวนี้เป็นตัว B เซ B เซนว่ะ เบนซิน
ดีเซน
บีเซนที่มาจากไหนอ่ะใช่
หวนเฉยเลย
ผวนเฉย วันนี้เล่นกับเขาหมูหันนักอะไปเลยเห็นก่อนไปเลยหลุดหมดเลย เป็นตัวเบนซินนะคะ ต้องบอกเลยว่าออปชั่นคันนี้เป็นรุ่นสั่งลา คือ S Class เคยมี S Class มาขายคันหนึ่งสเปคเลยเนี้ย โอ้โห โดยรวมๆทั่วไป โคตรหรูเลยข้างในอ่ะนะคะเนาะ push start ได้ซึ่งเราสามารถดึงออกมาได้นะตรงเนี้ยจักออกมาได้แล้วก็เป็นเกียร์คอ เกียร์คอตรงนี้หมายความว่าเวลาขับนะคะ ใส่เกียร์ใส่ตรงเนี้ยนะ เกียร์อยู่ตรงนี้นะคะ มี paddle shift นะพวงมาลัย multifunction แล้วก็ปรับไฟต่างๆ อยู่ด้านขวามือของเรานะคะเนาะอ่าแล้วก็เนี่ย นะ นี่เห็นไหมโดยรวมทั่วไป นะ นี่คือเป็นกาวเขานะดูดิยางหนามาก ยางหนาจริงๆนะคะ เนาะ ข้างหลังเปิดให้ดูข้างหลังก่อนนิดนึง ข้างหลังเห็นไหมข้างล่างถ้าสังเกตดีๆจะเห็นไฟที่อยู่ข้างล่างอย่างที่บอกมันคฤหาสน์อย่างไรก็คือคฤหาสน์ที่มันแต่งไฟอะค่ะ เคยเห็นไหมคะบ้านธรรมดาราคาถูกๆมันจะไม่มีไฟที่อยู่ตามซอกประตูหรือใต้หลังคาอันนี้มันจะมีไฟมาให้ด้วยเนาะขอบๆนะคะเนาะอ่า นะนอกจากตรงนี้นะคะแล้วก็ยังมีทางนี้ เอส ยู วี นะ ซี เอ็กซ์ ห้า นะคะแคปติว่าเหลือคันเดียวแล้วนะ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ซี เอ็กซ์ ห้า เหลือ ห้าเก้าเก้า นะคะ ปาเจโร่นะคะด้านหลัง ซี อาร์ วี นี่ติดจองอยู่นะคุณชาญ ลูกเพื่อนพี่แน่ๆเลยโทรมาใช่ไหม นางเอาขนมมาส่งนะคะแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง
อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า นะถ้าคันนี้นะคะกระบะที่มาใหม่ล่าสุดตอนนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้อยู่สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน
สี่สี่เก้านะคะคันนี้ แล้วก็ คันนู้นนะคะเนาะ นี่ รถกระบะเพื่อนเอาของมาส่ง
เลเวล
นี่นะคะ อันนี้ Toyota Hilux Revo ถ้าใครอยากดูรถใหม่ๆนะคะคันนี้ไม่หมื่นสี่ลูกค้าสามารถอันนี้ได้เลยนะ ไม่เออไม่ไม่หมื่นสี่บาทไม่หมื่นหกนะคะไม่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทมีตังอยู่อยากจะไปซื้อรถกระบะใหม่ๆคันนี้เข้าโปรโมชั่น สองจุดเจ็ดเก้า นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าลูกค้าอยากจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนนะได้นะคะตัวนี้ราคาห่างจากรถใหม่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทในราคาเงินสดนะคะเนาะคันนี้ก็จะเป็นกระบะแบบสี่ประตูกระบะอิซูซุนะคะ สามแสน กว่าบาท สองแสน กว่าบาทนะคะเราเริ่มขนรถไปที่นู่นละบางส่วนนะตอนนี้ก็จะ Update ตรงนี้เหลือไม่ค่อยไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะเหลือไม่กี่คันนะและมินี่คันหนึ่งนะคะมิตซูบิชิไททรันนะคะกระบะตัวเตี้ย สี่แสนสามหมื่น ห้าพัน บาทนะคะอันนี้เป็นรถปีสิบแปดเนาะ ก็เปิด cab ได้แบบ Open Cab แบบนี้ ไม่หลักหมื่นไม่สองหมื่นสามนะคะอีกคันหนึ่งนี่ป้าอ้วนมาซื้อไปแล้วป้าอ้วนขายผลไม้อยู่หลังมอนะ นี่ไม่สองหมื่นสามนะคะเปิดได้แบบตู้กับข้าวเลยเข้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะ
อ่า ครับ
อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวแชทมาก็ได้ค่ะเดี๋ยวน้องแอดมินนะจะส่งรายละเอียดให้ลูกค้านะคะเนาะ ร้อนมากๆอ้วมแหมละเหมือนฝนจะตกนะคะเนาะ ก็ช่วงนี้แหละที่เราไปไม่ได้เพราะว่าฝนจะตกแล้วหลังคายังไม่ได้ทำทำไม่ได้นะคะเนาะก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้คันไหนสามารถแชทไลน์มาได้นะคะช่วงนี้ก็ยังสามารถยกขึ้นห้อยให้ลูกค้าดูได้อยู่แต่ถ้าสมมติว่า น้องมิ้นเนี่ยย้ายร้านไปนะคะ ต้องขออภัยนิดนึงว่าฮอยก็จะค่อยๆทยอยตามเราไป
ร้านใหม่อยู่ที่ไหนครับ
ร้านใหม่อยู่ที่ไหน ร้านใหม่อยู่เลียบรางรถไฟค่ะ หรือว่าเส้น local road เส้นที่สมัยทักษิณนะ ไม่อิงเรื่องการเมืองนะคะ แต่ต้องบอกก่อนเลยว่า อันนี้จะทำมาหากินอยู่เดี๋ยวจะไม่พูดถึงว่าฝ่ายไหน แต่ว่าจะเป็นเส้นที่ทักษิณสร้างอะเส้นเลียบรางรถไฟนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้า ไปทางแอมเวย์เนาะ ก็จะจากตรงแอมเวย์นะคะ แอมเวย์เป็นจุดเริ่มต้นทาง ตรงไปก่อนถึงสเต็กลุงช้างค่ะ ร้านของเราอยู่ฝั่ง ขวามือนะคะ ขวามือของลูกค้านะคะ ร้านอยู่ฝั่งขวามือเลยวัดเชียงแสนไปนิดนึง หรือว่าการกนกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นลูกค้าจะได้เห็นเนาะ การเดินทางไปจากตรงนี้นะเลนเต็นท์เนี่ยไปที่เต็นท์ใหม่ว่าไปยังไง เดี๋ยวน้องมิ้นทำคลิปไว้ให้แล้วแบบละเอียดแล้วก็ชัดเจนนะคะเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากเดินทางไปดูรถสามารถแชทไลน์มาหาน้องมิ้นก่อนได้นะคะเนาะ ในไลน์ก็จะมีรายละเอียดที่แบบน้องแอดมินจะคอยตอบคำถามลูกค้าจะมีแผนที่นะคะ แต่แผนที่ตอนนี้ยังเป็นที่เดิมอยู่ เพราะว่าเรายังย้ายไปไม่หมดเนาะ แต่ถ้าเราไปหมดเมื่อไหร่แผนที่จะปักหมุดใหม่ทันทีนะ
เราจะทำเป็นรูปก็ได้มั้งแผนที่
อ่าเราจะทำเป็นรูปนะคะ หรือว่าลูกค้าจะสามารถกดในนี้ก็ได้เนาะ
อือฮึ
นี่นะ เห็นไหม
อือฮึ
อ่า ลูกค้าสามารถแอดไลน์ที่น้องแอดมินปักหมุดไว้ให้นะคะ แล้วกดแชทมาหาน้องมิ้นได้เลย อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคันไหนนะคะ สามารถแชทมาได้ แต่ถ้าสมมติว่า น้องมิ้นย้ายร้านอยู่นะคะ ก็อาจจะมีบ้างที่น้องแอดมินตอบแชทช้านิดนึงต้องขออภัยไว้ล่วงหน้า เพราะว่าช่วงนี้คนงานของเรามีไม่ได้เยอะมากนะคะ เราเป็นเต็นท์ที่แบบอยู่กันแบบเป็นครอบครัวเนาะ คนไม่ได้เยอะมาก ยี่สิบสามสิบ คนไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ เราอยู่กันหลักสิบ สิบคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีบ้างที่แบบว่าขนของกันอยู่ อาจจะตอบแชทช้าต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลย แต่ลูกค้าสามารถโทรหามินได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง ถึง สอง นะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สี่ หก ศูนย์ สี่ หนึ่ง ถึง สอง แต่ถ้าไม่อยากเปลืองค่าโทรศัพท์ ก็แอดไลน์แล้วโทรมาในไลน์ก็ได้ค่ะเนาะ น้องๆแอดมินนะคะ รอตอบคำถามของลูกค้าอยู่นะคะ ก็อยากได้คันไหนแชทไลน์มาได้เลย อยากจะซื้ออยากปรึกษาก่อนทำยังไงดีที่เดิมเนี่ยมีรถเดิมอยู่นะ อยากจะแลกแลกได้ไหมแลกได้นะคะ ตอนนี้ขออย่างเดียวคือไม่ซื้อเพิ่มนะ ขอย้ายให้ไปเสร็จๆแล้วก็ขอทำที่ให้รถอยู่ดีๆก่อนนะคะ ค่อยซื้อเพิ่มเนาะ แต่ตอนนี้จะรับแต่แลกอย่างเดียวนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากมีคำถามเพิ่มเติม แชทไลน์มาหาน้องมิ้นก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนบ่ายเรามีนัดลูกค้าต่อ ขอบคุณทุกคนสำหรับทุกการติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีเจ้า